สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสแน็ก อัจฉรีย์ ศรีสุขมิสแกรนด์เลยค่ะ
ครับ
ครับกับคอนเซ็ปต์ชุด
คอนเซปต์ชุดวันนี้ก็อย่างที่ชูป้ายเลยค่ะ คอร์รัปชันมา 8 ปีนะคะ ไม่ดีขึ้นก็หนีไปบวชชีเลยแล้วกัน ก็จริงๆจริงๆชุดนี้เป็นชุดที่ก็พูดตรงๆว่านำเสนอความเป็นเมืองเลยอยู่นะคะ เพราะว่าในคำขวัญของจังหวัดเมืองเลยก็คือยังจะมีถิ่นอริยสงฆ์เราก็อยากจะนำเสนอนะคะ ความสงบ ความแบบว่าเป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้ทุกคนได้รู้จักว่าจริงๆ ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาทุกคนอาจจะคุ้นชินกับจังหวัดเลยที่เป็นผีตาโขนหรือเป็นดอกฝ้ายหรืออะไรต่างๆนะคะ ที่ผ่านมาแต่วันนี้เราก็อยากจะแปลกใหม่นะคะ อยากจะนำเสนอความแปลกใหม่ให้ทุกคนได้รู้จักจังหวัดเลยมากขึ้นค่ะ
ครับผมแล้วแบบ Amazing มากที่แบบเปลี่ยนเป็น วิก ทันมากทัน
เร็วใช่ไหมคะ ก็ซ้อมกันหลายรอบอยู่เหมือนกันค่ะ ดึงชุดนู่นนี่นั่นก็ภาวนาว่าให้ทันให้ทันให้ทันค่ะ ก็ทำออกมาได้ดีวันนี้ก็พอใจมากๆกับผลงานที่อยากจะนำเสนอค่ะ
ครับแล้ว มีแนวคิดยังไงถึงอันนี้ทีมงานเป็นคนออกแบบใช่ไหมครับหรือว่าสแน็ค
เป็นทีมแม่นาค่ะแม่นาแล้วก็ทีมตัวหนูเองก็มาคุยกันว่าเราจะทำยังไงให้มันแตกต่างจากทุกๆปีค่ะ เพราะว่าก็พูดตรงๆว่าจังหวัดเลยก็เป็นจังหวัดเล็กๆเราก็อยากจะนำเสนอหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มานั่งคุยกันว่าเอ๊ะมันมีอะไรบ้างจนมาสะดุดตรงที่คำว่าถิ่นอริยสงฆ์ค่ะ ก็เลยได้เป็นชุดนี้ออกมาค่ะ
แล้วโดยอุปกรณ์ต่างๆนี้เตรียมความพร้อมนานไหมฮะ
เตรียมความพร้อมนานไหมก็ค่อนข้างนานนะคะ เห็นติดต่อกันตั้งแต่หลังมงแรกๆเลยก็คือทำมาเรื่อยๆค่ะใช่
ซ้อมโชว์ซ้อมแบบ ซ้อมเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ใช้เวลานานไหม
ซ้อมเปลี่ยนเพิ่งได้ซ้อมเปลี่ยนช่วงก่อนสองวันที่แล้วค่ะ เพราะว่าชุดมันก็เพิ่งเสร็จอะไรต่างๆ แล้วก็เพิ่งรู้ blocking รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เพิ่งซ้อมเปลี่ยนค่ะ แต่ว่าคอนเซ็ปต์ชุดเราก็ทราบมาตั้งแต่แรกแล้วว่าน่าจะเป็นประมาณนี้ค่ะ
แล้วมีด้อมกับ โซเชียลมีเดีย
ตอนนี้นะคะก็ฝากด้อมด้วยนะคะ เปิดด้อม3แล้วนะคะ ใกล้จะเต็มแล้วเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะคะ ฝากมาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะคะ เชียร์ให้เด็กคนนี้ถึงมงนะคะ ในด้อม3ได้ค่ะ
ครับแล้วก็โซเชียลมีเดียติดตาม
เฟซบุ๊กนะคะ ตอนนี้ Facebook ก็สแน็ก อัจฉรีย์ ศรีสุขภาษาไทยนะคะ แล้วก็ TikTok SNACKK เว้นวรรค CH นะคะ หรือค้นหาว่าสแน็ก อัจฉรีย์หรือสแน็กมิสแกรนด์เลยก็เจอแล้วนะคะ
ครับ
ฝากให้โหวตเลยครับ
โอ้ยอย่าลืมโหวตชุดนี้ด้วยนะคะโหพี่เขาให้ฝากด้วยอย่าลืมโหวตชุดนี้ด้วยนะคะ ยังไงก็ยังอยากให้ชุดนี้นะคะ ติด1ใน5ของชุดประจำชาติ Miss Grand Thailand นะคะ ฝากทุกคนนะคะ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปโหวตในเพจ Miss Grand Thailand ด้วยนะคะ
โหวตเลยมีหมายเลขอะไรเนาะ
MGT55 ค่ะ ฝากโหวตด้วยนะคะ
ครับ
คุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ